สวัสดีนะคะทุกคน Saino Garden ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆเมื่อวานหยุดกันไป ใครไปเที่ยวไหนเป็นยังไงเดินทางปลอดภัยกันนะคะ เวลากลับบ้านนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ Saino Garden คลิปที่แล้วนะคะที่เราได้ทำการบอกวิธีขยายผลจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆให้กับเพื่อนๆไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ Saino Garden จะมาทำการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีอยู่นะคะ มาเจือจางเพื่อที่จะไปรดน้ำต้นไม้กันนะคะ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเราเจือจางเนี่ยค่ะ เราเจือจางแบบไหนนะคะ เพราะว่าแบบที่เราทำใส่ขวดไว้นะคะเพื่อนๆ ที่เคยเอาให้เพื่อนๆดูนะคะ แบบนั้นเนี่ย มันจะเข้มข้นอยู่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเริ่มต้นแต่แรกเลยเนี่ย หรือแม้แต่แบบขยายนะคะ มันจะเข้มข้นอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอามาใช้เนี่ยค่ะ เราจะต้องทำการเจือจางก่อนนะคะ เลือกมาเลยค่ะ 1 ขวด ดูขวดแดงๆ นี่ละกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ขวดหนึ่งแดงๆอย่างนี้นะคะ เอาไปเจือจางก่อนค่ะ ถ้าเราไม่เจือจางมันเข้มข้นเกินไปนะคะ มันก็สิ้นเปลืองค่ะ สิ้นเปลืองแล้วก็ถามว่ามีโทษไหม ก็คงไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ แต่ว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี อะไรที่มันน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ สำหรับพืชผักของเราคิดง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ อะไรที่เยอะเกินไม่ดี น้อยเกินก็ไม่ดีสำหรับพืชผักของเรานะคะ อย่างเช่นขวดนี้นะคะ เห็นไหมคะ แดงเข้มเลย แบบนี้คือเข้มข้นอยู่นะคะ จุลินทรีย์เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ มันก็ไปย่อยสลายหมด ย่อยสลายราก ย่อยสลายสารอาหารหมดไม่เหลือนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจือจางมันก็จะเพียงพอดีต่อดินต่อต้นไม้ของเรานะคะ มันก็จะเป็นการไปย่อยสลายดิน ไปเร่งรากนะคะ แล้วก็ไปกระตุ้นให้รากต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ เกิดการดูดซึมสารอาหารจากดินได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ 1 กล่องโฟมค่ะ น้ำเปล่า น้ำประปานี่เลยค่ะ ไม่ต้องไปหาน้ำฝน น้ำคลอง น้ำบ่อปลาอะไรหรอกค่ะ เอาที่เรามีหากันง่ายๆที่ทุกบ้านเนาะ ก็คือน้ำประปานี่แหละค่ะ 1 กล่องโฟมนะคะ นี่ก็คิดว่าน่าจะประมาณ 20 ลิตรได้กล่องโฟมกล่องนี้นะคะ น้ำธรรมดา น้ำประปาสัก 20 ลิตรนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเทไปทั้งขวดเลยค่ะ เพราะว่าเยอะเกินค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อก่อนทั่วๆไปเขาก็จะใช้กัน1ต่อ10เนาะ แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่ได้มาวัดมาตวงกันตรงๆแบบนั้นหรอกค่ะ เอาเป็นว่าน้ำ1กล่องโฟมเนี่ยใส่ไปให้เรารู้สึกว่าน้ำเริ่มดูแดงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เข้มมากค่ะ นี่นะคะ ให้ว่าน้ำแดงแต่ไม่เข้มมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ออกใสๆแดงๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพียงพอที่จะเอาไปรดราดต้นไม้ของเราแล้วนะคะ ดูสิคะ ใช้ไปแค่ 1/3 เองค่ะ ไม่ถึงครึ่งขวดนะคะ น้ำ20 ลิตรไม่ถึงครึ่งขวดค่ะ ใส่ลงไปแค่พอให้น้ำเราแดงนะคะ จากนั้นเราก็อันนี้นิดนึง คนน้ำหน่อยค่ะ ให้เขาทั่วถึง แบบนี้นะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ จะออกสีส้มๆ ชมพูชมพู ใสๆอย่างนี้แหละค่ะ แค่นี้ก็สามารถนำมารดราดต้นไม้ของเราได้แล้วนะคะ จุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้ ก็จะเพียงพอที่จะไปย่อยสลายดินที่แน่น แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยขึ้น เมื่อดินร่วนซุยขึ้นแล้ว สารอาหารที่อยู่ในดินก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ต้นไม้ของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้นไม้ก็จะมีการ ขยายรากแผ่รากออกมาเพื่อที่จะดูดซึมอาหารได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ มันเยอะจน เราคิดว่า ควรจะมีไว้ทุกบ้านเลยค่ะสำหรับใครที่ปลูกต้นไม้ในกล่องโฟม ปลูกต้นไม้ในกระถาง ปลูกต้นไม้ในขวดน้ำ พลาสติกพวกนี้นะคะ เพราะว่าดินมันจะมีน้อยแล้วก็รากของต้นไม้เนี่ยเขาก็จะถูกอัดอยู่ในกล่องโฟมเนี่ยค่ะ ไม่ไปไหนละ อยู่แค่ในนี้ถ้ากล่องโฟมแล้วสารอาหารหมด ไม่มีอาหารในดินแล้วเนี่ยต้นไม้ก็จะเริ่มแคะแกนเห็นไหมคะเนี่ยเริ่มแล้วค่ะ ใบเริ่มเล็กเริ่มแกนแล้ว เราก็มาใช้ตัวนี้แหละค่ะกระตุ้นค่ะ เพื่อไปทำให้ดินของเราเนี่ยราดไปได้เลยนะคะ ทำให้ดิน ของ เราที่ปลูกอยู่นะคะไม่แน่นร่วนซุยขึ้นค่ะ แล้วก็กระตุ้นให้รากของต้นไม้เนี่ยเริ่มที่จะวิ่งขยายแผ่ออกหาสารอาหารนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ใครที่ปลูก ต้นไม้ในกล่อง ขวดน้ำใน กระถางเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ลดราดเข้าไปค่ะ อันนี้ความสม่ำเสมอในการลดก็ จะให้ดีนะคะ เพื่อนๆก็อาทิตย์ละครั้งค่ะ กระตุ้นไปเรื่อยๆอาทิตย์ละครั้งนะคะ ดินที่แน่นๆ ก็จะ ซุยขึ้นค่ะเนี่ยอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เริ่มแกนแล้วค่ะ ต้นไม้เริ่มไม่โตแล้วนะคะ เพราะกระถางเล็กแล้วดินก็แน่นนะคะ เราก็เลยต้องมาขยายนิดนึง สังเกตง่ายๆถ้าใบไม้ ใบเล็กนะคะ ใบดูเล็กๆ ไม่ค่อยโตไม่ค่อยสดชื่นนะคะ แต่สีของเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ต้นแสงจันทร์ แต่ว่าใบของเขาเล็กค่ะ แบบเนี้ยคือดินแน่นแล้วก็ ขาดสารอาหารแล้วค่ะ กระถางเล็กนะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำเอง ก็เอามาใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเลยค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วได้ให้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวไปแล้วนะคะ รอบนี้เราก็มาใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปเพื่อที่จะไป กระตุ้นรากของเขาแล้วก็ย่อยสลายดินนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เจือจางแบบนี้ได้เลยค่ะ ให้เป็นใสๆออกแดงๆแค่นี้ก็พอนะคะ อย่างที่บอก Saino Green ให้เคล็ดลับไว้ก็คืออะไรที่มันเยอะเกินก็ไม่ดี อะไรที่มันน้อยเกินก็ไม่ดีนะคะ จำไว้เลย ไม่ว่าจะผสมกับอะไรก็ตามนะคะ น้ำหมักขี้วัวก็เช่นกันนะคะ เยอะไปก็ไม่ดี เยอะในที่นี้หมายถึงความเข้มข้นนะคะ อันนี้พูดถึงความเข้มข้นนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้มข้นไปก็ไม่ดี น้ำหมักเศษอาหารเข้มข้นไปก็ไม่ดี น้ำหมักขี้วัวเข้มข้นไปก็ไม่ดีค่ะ เวลาใช้ก็เอามาเจือจางนิดหนึ่ง เพราะว่าเราก็จะให้เขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ อาทิตย์ละครั้ง ให้ไปเลยค่ะ อาทิตย์ละครั้ง แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่เราอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ พยายามให้ไว้คอยให้ไว้เลยค่ะ เพราะว่า เขาจะ ไม่ค่อยได้เจริญเติบโตหรอกค่ะ ดินเขาน้อยนะคะ พื้นที่เขาแคบไม่เหมือนเราปลูกลงพื้นดินเนาะ ถ้าเราปลูกลงพื้นดินเนี่ย ยังไงก็โตค่ะ เพราะว่ารากเขาจะวิ่งหาสารอาหารของเขาไปทั่ว แล้วก็ เวลาฝนตกการกักเก็บความชุ่มชื้นในดิน มันก็จะดีกว่าที่อยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ กระถางมันจะโดนแดดวันสองวันก็แห้งแล้วค่ะ ต้องมาคอยรดนะคะ นี่ค่ะ ต้น สักทอง อันนี้ปลูกจากเมล็ดแล้วก็อยู่ในกระถางสีดำ6 นิ้วนะคะ โตเหมือนกันนะเลย โตมากแล้วด้วยเนี่ย โตไวกว่า ต้นไม้ชนิดอื่นเลย นี่ ใครมีก็แนะนำให้ปลูกไว้นะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นร่มเป็นเงาให้บ้านเราค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหลืองปรีดียาธรนะคะ อันนี้ก็ปลูกจากเมล็ด เพาะจากเมล็ดแล้วก็อยู่ในขวดน้ำพลาสติกเองนะคะ เพื่อนๆนี่ ขวดน้ำพลาสติกทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ให้ น้ำหมักขี้วัวแล้วก็ให้เนี่ยแหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เดี๋ยวก็โต พอโตได้สักเมตรหนึ่งนะเพื่อนๆ อยู่ในขวดแบบนี้เขาอยู่ได้ถึงเมตรหนึ่งอะถ้าเมตรหนึ่งเมื่อไหร่เราก็เปลี่ยนให้เป็นกระถางใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครมีพื้นดินก็เอาลงได้เลยค่ะ เหลืองปรีดียาธร อันนี้เป็นต้นวาสนานะคะกำลังสวยเลยค่ะวาสนา นี่ก็อยู่ในกระถาง แต่นี่กระถางใหญ่แล้วค่ะวาสนา แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ10 นิ้ว นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็มาให้เพื่อนๆดูแล้วก็รู้จักนะคะว่าเรา จะขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันยังไง ก็ถ้าใครจะเป็นอัตราส่วนก็คือ1:10นั่นแหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ส่วนนะคะ น้ำ10ส่วนค่ะ หรือถ้าเราจะเอาแบบกะประมาณเราก็ดูเลยค่ะ ให้น้ำออกแบบใสๆแดงๆนิดๆชมพูอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเอามารดราดต้นไม้ ได้เลยนะคะ มันจะไปช่วย ย่อยสลายดินให้ดินไม่แน่นนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้พืชผักต้นไม้ทุกชนิดของเรานะคะ กระตุ้นรากแผ่กว้างขึ้น แล้วก็ดูดซึมสารอาหารในดินได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ลดไปเลยค่ะ ลดปกติแบบใช้น้ำลดนี่แหละ ทำอาทิตย์ละครั้งนะคะสำหรับการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเพื่อนๆให้ดูกัน นี่ต้นมะปราง มะปรางหวาน เนี่ยจะเมตรหนึ่งแล้วเนี่ยต้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เพาะจากเมล็ดนะคะ ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณนะคะ ที่ดอกเป็นสีเหลืองๆค่ะ นี่ก็เพาะจากเมล็ดอยู่ในกระถางเหมือนกันนะคะ กระถาง10นิ้ว อยู่คู่กับลิ้นมังกรเนี่ยค่ะ แน่นแล้วค่ะ แน่นเหมือนกันแล้ว ทำแบบนี้นะครับ ต้นไม้ของเราเขาก็จะ โตเจริญงอกงาม ให้น่ารับประทานแล้วก็ แข็งแรงด้วยนะคะ ต้นไม้แข็งแรงค่ะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนใครที่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ได้แล้วนะคะ เวลาใช้ก็เอามาเจือจางแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องหมัก ไม่ต้องเพิ่มไข่ไก่ ไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลทรายแดง ไม่เพิ่มอะไรแล้วค่ะ แค่เอามาละลายน้ำเจือจางลงแบบนี้และใช้รดราดต้นไม้ได้เลย ส่วนวิธีการทำนะคะ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือวิธีการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ Saino Garden ทำคลิปไว้ให้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับการขยายแล้วก็การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ คลิปก่อนหน้านี้เลยค่ะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราโตแข็งแรง นะคะ เพื่อนๆยังไง เนี่ย โดนแดดอากาศร้อน2วันที่แล้ว ไม่ได้มาลดให้ก็ไหม้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆไว้ค่ะ ใครอยากให้พืชผักงามโตเร็วนะคะ ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงติดบ้านไว้ค่ะ โอเคนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Saino Garden ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ